มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เงินรางวัลชี้เบาะแสชมพู่ มีคนใจดีเพิ่มให้อีกค่ะ ล่าสุดนะคะหลังจากที่มีการตั้งเงินรางวัลสำหรับเรื่องน้องชมพู่ล่าสุดนะคะพันตำรวจเอกสุรโชค เจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธร จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลเปิดเผยว่า เรื่องนี้หลายคนออกมามอบเงินส่วนตัวเป็นรางวัลชี้เบาะแส ให้กับคนที่แจ้งเบาะแสเรื่องของน้องชมพู่นะคะ เพราะเชื่อว่าถ้าได้เงินแสนหรือว่าเงินหลักล้านจะช่วยให้จับคนร้ายได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ สารวัตรแรมโบ้เปิดเผยว่านายชัยวัฒน์เจ้าของธุรกิจขายของเบ็ดเตล็ด ขายกาแฟน้ำดื่มอาหารแห้งได้มอบเงิน 50,000 บาทสมทบ เป็นรางวัลนำจับคนร้ายในคดีน้องชมพู่ด้วย และมอบให้พลเมืองดีที่มาให้ข้อมูลนะคะ เพื่อชี้ช่องให้ตำรวจสามารถจับคนร้ายมาลงโทษได้ จึงประสานและติดต่อมาทางตนเองว่า ขอมอบเงินช่วยเหลือค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ